สวัสดีครับคุณหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณหน่อยคุณนิราครับ
ครับ
ช่วงผมก็มาชมกันต่อนะครับจากเมื่อวานนี้ กับความงามของเมืองในหมอกดอกไม้งามใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดนที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ไปชมกันนะครับว่าเบตงวันนี้จะโอเคเบตงขนาดไหนอ่าเชิญชมกันก่อนเลยครับ
ฉันคิดถึงภาคใต้ที่ภาคภูมิใจในดินแดนสตอ ฉันคิดถึงภาคใต้ที่ภาคภูมิใจในดินแดนสตอ ใต้วันนี้ยังมีแม่พ่อ เพื่อนพี่น้องก็ยังเฝ้ารอภาคใต้เราหนอยังมีฉันและเธอ
เป็นร้านไทยไทยทีซีครับเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่สุดในอำเภอเบตงครับ
คิดถึงดีเกฮูลู
ไทยติ่มซำแล้วก็อาหารตามสั่งครับผม
จอ เรือน้อยเจ้าก็ลอยละลอง นางนวลเจ้าก็บินเวียนวนบินลาคืนคอนกลับปากใต้บ้าน
เหนียวและหวานคล้ายก้านยาวมาก
โอ้ เทียบเท่าทุเรียนเมืองนนท์ลูกเป็นหมื่นนะครับ
แต่ตัดยางกรีดยาง
ไก่เบตงก็เป็นไก่ที่มีชื่อของเมืองจีน ก็เลยเอามาเผยแพร่ที่เบตง
ก็อยู่กันได้ คนตายและชอบการศึกษา คนตายและชอบการศึกษา
ภัตตาคารแชงกรีล่านี่เป็นสุดยอดภัตตาคารอาหารจีนที่อร่อยที่สุดในอำเภอเบตงครับ
ขายอาหารจีนแล้วก็ มีทั้งอาหารจีนพื้นเมืองเป็นส่วนใหญ่
ฉันยังคิดถึงเธออยากเจอเจอและพบเธองามตา
อาหารดีนะครับอากาศดีแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามครับ
อีกไม่นานจะมาชื่นชม
เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวที่ชาว มาเลเซียเนี่ยยังนิยม ชมชอบที่จะเดินทางมาอยู่เป็นประจำ
มาเป็นไงครับอีกหนึ่งสวงสวรรค์ในดินแดนด้ามขวานทองของไทย
ครับ
ใต้สุดของประเทศไทยที่เบตงจังหวัดยะลา จะเห็นได้ว่าสีสันบรรยากาศความคึกคักนะฮะกับดินแดนสามวัฒนธรรมแห่งนี้เนี่ยสวยงามล้ำค่าน่าศึกษาแล้วก็น่าสนใจ ถ้าเทียบสถิติความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเบตงเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆนะครับดังนั้นก็ทำให้มีบรรดานักท่องเที่ยวนักเดินทางหลั่งไหลไปเที่ยว เยือนความงามชมความงามของเบตงเนี่ยกันมากมายหลายแสนคนในแต่ละปีนะครับ
ครับ
นี่ครับวันที่ผมไปลงพื้นที่กับท่านรองเอกนะครับก็นี่ฮะบิ๊กตำรวจตรวจพื้นที่แล้วก็ถือโอกาสตรวจร้านอร่อยด้วยนะครับเพราะว่าเบตงเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์อีกแห่งหนึ่งในเรื่องของอาหารการกินนะครับ
แล้วคุณอ๋อยรู้ไหมท่านรองเอกเนี่ยเป็นนักชิมมือวางอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ
โอ้โหใช่
อื้อฮือ
มีความรู้มาก
ครับ ถึงขนาดเขียนหนังสือแล้วนะครับตำรวจตรวจร้านอร่อย
ใช่ครับ
เหรอ
เก่งมาก
ที่จริงมันเข้าเหมาะมากเพราะตำรวจเนี่ยเขารู้พื้นที่อยู่แล้ว
โอ้โฮ เออ
และมีอยู่ทั่วทุกที่ทั่วประเทศไทยนะครับออนอกจากไปตรวจดูแลความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยเนี่ยก็ไปตรวจอาหารการกินด้วยนะฮะถูกสุขลักษณะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างอร่อยเหาะบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนี่แหละครับหลายคนที่อยากจะไปเที่ยวเบตงผมเชื่อว่ามีอยู่เยอะนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังกลิ่นเกรงเรื่องของความปลอดภัยนะครับดูฮะที่ผมไปเนี่ยบอกตรงๆครับผมก็ไม่เคยไปครับก็ดูแต่ข่าวก็รู้สึกเสียวๆเพราะไปกลางคืนด้วยนะครับแต่ว่าตำรวจทหารโดยเฉพาะชาวยะลาเบตงในพื้นที่เนี่ยเขาก็ให้ความอบอุ่นมั่นใจนะครับว่าต่างคนต่างช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตานะฮะ
อืม
พลังชุมชนพลังชาวบ้านเนี่ยสำคัญยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะครับในการ
เมื่อสักครู่นี้ไปย่านไหนเนี่ยไปย่านไหนเนี่ย
ก็ย่านเมืองเบตงครับมันจะมีตรงหอนาฬิกา
ทำไมเห็นมีไฟวับวับแวมแวมวับวับแวมแวม
ตรงไหนนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้
อ๋อมันเป็นสีสันไงไอเป็น
เหรอฮะ
เขาเรียกว่าแบบผมไม่ไม่รู้ชื่อซอยอะไรว่า
คล้ายๆกับคล้ายๆกับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เที่ยวแบบไหน
ก็เที่ยวหลากหลายส่วนใหญ่ก็เป็นร้านอาหาร
เที่ยวแบบไหน
อ๋อฮะ
เป็นร้านอาหารก็มีบ้างคาราโอเกะอะไรเงี้ย
เอาความจริงนะ
จริงๆอันนี้ไงนี่ไง
นี่เนี่ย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 ร้านอาหาร
ภัตตาคารภัตตาคาร
นี่เหรอ
อ่านี่คุณกระโดดต้องบอกว่านี่คือสีสันของชาวยะลาเบตงเขา
เนี่ยเนี่ยแล้วด้านซ้ายมือเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ได้นี่นี่ใช่ใช่นี่ร้านอาหาร
ร้านอาหารเหรอ
พวกผับบาร์ไงผับบาร์
ร้านอาหารหรือผับบาร์
แต่ว่านี่พูดตรงนะมันก็มีคนจำนวนหนึ่งอ่ะที่จะมาเที่ยวแบบหาความสำราญแบบหนุ่มสาวอ่ะอันนี้บอกตรงนะใช่ไหม
หนุ่มๆสาวๆอ่า หนุ่มๆสาวๆก็มี
เออแต่ก็แน่ละอีกด้านเนี่ยมันก็ไปช่วยเพิ่มแต่งแต้มสีสันของเบตงไง
ครับ
ในขณะที่สถานการณ์ช่วงสิบปีมาเนี่ยภาคใต้สามจังหวัดเนี่ยมันไม่ค่อยดีถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะมีสีสันหรรษาอะไรบ้างเนี่ยถ้าไม่ไปเป็นการเดือดร้อนรบกวนใครหรือทำความเสียหายกับชุมชนหรือสังคมเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นการช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ฮะพี่โนครับ
อืมใช่ต้องไปถึงบอกต้องไปไงคุณธีระฮะ
ดูแล้วท่านรองเอกเนี่ยผมบอกไอ้ท่านรองเอกพาผมเข้าซอยนี่แหละซอยนู่นนี่นั่นนะท่านก็เข็นไปแล้วก็มีผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับสุชาติเนี่ยนะครับ
ครับ ไปด้วย
มาด้วยเลยครับผู้กำกับเจ้าของพื้นที่นะครับนี่ฮะนี่อุโมงค์ที่ดังๆอ่ะ
ดังมาก
เบตงเนี่ยเป็นเมืองที่มีตำแหน่งสถิติประเทศไทยแล้วก็สถิติโลกอยู่หลายอย่างนะ
อืมอืม
อย่างอุโมงค์เนี่ยมงคลฤทธิ์เนี่ยนะครับเป็นอุโมงค์ที่ลอดภูเขาเนี่ยยาวที่สุดของประเทศไทยนะ
อืม อืม อ๋
โอ
เออนี่เนี่ยที่เนี่ยที่แรกและยังเป็นที่เดียวที่ยาวที่สุดนะครับนี่ดูสิฮะหลายท่านไม่รู้นะครับไม่ทราบนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังขับรถเข้าออกกันเป็นปกติ
นี่ลอดลอดภูเขาเลยเหรอ
ลอดภูเขาเลยนี่เทคโนโลยีแบบยุโรปญี่ปุ่นเลยนะครับอ่ะเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและการป้องกันเหตุร้ายต่างๆในพื้นที่เมืองเบตงเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะตำรวจท่านรองเอกเนี่ยพลตำรวจเอกเอก อังสนานนท์จะให้ความอบอุ่นมั่นใจได้ขนาดไหนอ่ะไปฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่เบตงเนี่ยสถานการณ์ล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้รับรายงานจากท่านผู้กำกับนะครับก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ชมเชยพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน พื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนนะครับได้รวมตัวกัน เป็นอาสาสมัครนะครับ เข้ามาร่วมกันตรวจตาเหมือนอย่างยกตัวอย่างจุดนี้ที่ที่คุณกฤษณะเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้าดูเผินๆการแต่งกายเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นข้าการนะฮะเป็นทหารหรือเป็นตำรวจแต่จริงเปล่านะครับเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่ง มาร่วมตรวจตรานะครับมาร่วมเฝ้าระวัง ในการที่จะป้องกัน กรณีที่อาจจะมีเหตุร้ายซึ่งท่านผู้กำกับที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเหตุครั้งสุดท้ายเนี่ยเกิดเมื่อปีห้าเจ็ดแล้วก็สามารถที่จะ สืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายตลอดจน ออกหมายจับคนร้ายที่หลบหนีไปได้พยายาม สื่อสารสร้างความเข้าใจนะครับให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ทุกหมู่เหล่านะครับได้ มีความรักความสามัคคี ให้ช่วยกันดูแลป้องกันระวังเหตุต่างๆไม่ให้เกิดเหตุร้ายอย่างที่เคย
นั่นแหละครับ พี่น้องตำรวจทหารอาสาสมัครฝ่ายความมั่นคงรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยกันทำให้เบตงเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงามสงบสุข อีกครั้งหนึ่ง คืออย่างที่บอกนะครับที่จริงเบตงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าไปเยือนน่าท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่งดูจากตัวเลขคนที่ผ่านด่านตมของเบตงก็น่าสนใจแล้วก็จะบอกได้ว่าทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเนี่ยให้ความมั่นใจในความอบอุ่นปลอดภัยของเบตงขนาดไหนนะครับสถิติของปีนี้นะครับดูฮะมกราถึงกลางปีที่ผ่านมากรกฎาคมเดือนที่แล้วนะครับดูฮะมีคนผ่านเข้าออกพรมแดนทางด้านตมเบตงเนี่ย ห้าแสนคนนะครับถือว่าเยอะมากนะครับนี่ฮะห้าแสนกว่าคนนะครับ
ครับ
เยอะสุดเนี่ยนะครับมาเลเซียเพราะว่าเบตงเขาติดกับรัฐเประของมาเลเซียครับดังนั้นเนี่ยทุกวันครับจะมีชาวมาเลเซียเนี่ยเข้ามาเที่ยวเบตงมากินอาหารมาเที่ยวชมธรรมชาติมากินทุเรียน
ครับ
เมื่อวันก่อนเนี่ย คนที่เบตงเพิ่งเล่าให้ผมฟังว่าเพิ่งมีทัวร์มาเลเซียทัวร์จีนเนี่ยนะครับมาที่เบตงเนี่ยสามสิบคันรถทัวร์ครับ
โอ้โห
มากินทุเรียนครับ
มากินทุเรียนเลย
หน้าทุเรียนของเบตงของภาคใต้อย่างชุมพรแม้แต่เบตงเนี่ยเขาจะเริ่มกรกฎาเนี่ยโหชุกมาก แบบช่วง prime time ของทุเรียนนะครับ
ครับครับ
กรกฎาและมาสิงหาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มซาซาแล้วเริ่มวายแล้วแต่ก็ยัง
อืม
อ่า
ไปได้นะครับนี่ฮะดูอย่างปีที่แล้วนะครับทั้งปีนะฮะดูฮะนี่ปีห้าแปดนี่ล่าสุดนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วสองห้าห้าเจ็ดนะครับดูตัวเลขครับนี่ฮะ แปดแสนกว่าคนครับเกือบล้านนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ถือว่า เบตงเนี่ยเป็นจุดแข็งจุดขายเป็นตัวดึงดูดนะทั้งการค้าการขายเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยวได้
อืม
ดีมากอีกจุดหนึ่งของประเทศไทยโดยเฉพาะในในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ใช่ครับ
ครับเอาละฮะเดี๋ยว กันยายนเรามาวางแผนกันเลยคุณธีระกันยายนเรา
อ่า
ไปเบตง
เอ่อต้องไปถ่ายทอดสดเนี่ยตรงตรงหอนาฬิกานะ
ครับ กันยายนเลยนะ
แล้วก็วัดพุทธาวาสเจดีย์ที่ท่านสวัสดิ์โชติพนิไปทำไว้ไง
ครับ
ครับ
โอ้โหสวยงามมากแล้วก็มีมัสยิดหลายแห่งเลย
ใช่ เดี๋ยวไปแล้วค่อยคิดอ่านกันว่าจะอยู่ตรงจุดไหน
ครับ อ่า
นะ
ดีมาก
ครับ
กันยายนเอาละฮะวันนี้
หรือจะไปซอยเมื่อกี้นี้
ครับอันนั้นแน่ๆ <laughs> ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ